ก็บอยปะ
โอ้ยเฮียคนต้องไม่มองว่ะต้องไม่มองอ่ะนะ
อุ้ยเฮียแม่
โอ้
ให้ฉันหอมแก้มเธอหน่อยได้ไหม เธอชอบหนวดของฉันไหม
คลิปเนี้ย
เธอชอบหนวดของฉันไหม
ฉันชอบหนวดของเธอแต่ว่าเธอแต่ว่าเธอ
ชอบไหมรออยู่แม่ผมรออยู่ผมเก่งคอรอแล้วแม่
อะไรลูกฉันเนี่ย เออเออเห็นไหมแม่นี่แหละคนที่ปกป้องฉัน
เป็นไงบ้างครับประสบประสบความสำเร็จไหม เออเออเออ
กินกิน
นี่ขนาดแฟนกูอยู่ทั้งเนี่ยเป็นไงล่ะ bye bye ล้มเลยแม่เมื่อกี้
ล้มกิ้งเลย
bye bye ล้มเลยเป็นไงโอ้โห
ของแรง
พูด เดี๋ยวกูก็บินไปโซ
คำเตือนคลิปนี้เราได้ตากล้องมือสมัครเล่นที่ชื่อโกบอยคลัตไปถ่ายทำอาจจะมีบางช่วงที่เจ้าเข้าบ้างและอาจจะมีบางช่วงที่เห็นแค่ปากขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ ไอ้บอย
ต้องซื้อกาแฟก่อนตอนเช้าคุณที่รักมานี่ come on
เฮ้ย
ต่อจากนี้ไปฉันจะให้โควต้าเธอกอดหรือหอมฉันวันนึงแค่สองครั้งเท่านั้น
มีโควต้าด้วย
เฮ้ย
พี่ไปซื้อซื้อกาแฟไหมพี่
เร็วไปอยู่ชวนคนอื่นเพราะว่าเธอกลัวโดนด่าเร็ว
พี่ไปเร็วซื้อพี่ซื้อกาแฟเร็วพี่มาทานพี่มาเร็ว
เร็วไป
หน้าไปโดนอะไรมา
โกนหนวดอะดิแม่งบาด
แต่ติดเท่มากเลยเนาะ
ผมมาแพ้พวกมีดโกนหนวดบาดไม่พอแม่งพองแบบแดงอะไรเงี้ย
มันจะเป็นแบบว่าตุ่มๆ ที่นี่นะคะสิทธิสิทธิส่วนบุคคลสูงมากเขาบอกว่าขนาดในโรงแรมยังไม่มีกล้องวงจรปิดเลยเพราะว่าเหมือนแบบอยากให้ทุกที่มัน
เอ้าขนาดโรงแรมไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วทำไมบ้านต้องมีกล้องวงจรปิด
เพราะว่าอันนั้นไม่มีสิทธิส่วนบุคคลมีแต่สิทธิคู่กันสิทธิเราต้องรับรู้เรื่องราวของกันและกันแล้วก็มีลูกน้อย
คุณก้อยคุณก้อยต้องมีแบบว่าดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในมือถือของคุณก้อยด้วยใช่
บอยเราพ่อลูกกันนะ
เพราะท่านในล่าตกบันได
เราพ่อลูกกันนะ ตอนนี้อากาศเจ็ดองศาป่ะโก
เจ็ดครับ
แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวจะลบสี่องศาเขาเรียกว่าอะไรยอดเขาชิลธอร์นเนี่ยเคยถ่ายเจมส์บอนด์อะไรเจมส์บอนด์ยุคสมัยแม่สาวๆมั้ง
เก่า
ปีสองห้าหนึ่งสองอ่ะโกบอย
ใคร
แสดงอ่ะ
สองห้าหนึ่งสองก่อนผมเกิดอีกนะ
โกบอยเกิดปีอะไรฮะ
สองห้าหนึ่งหก
ไอ้ภาค On Her Majesty Secret Service ชื่อจอร์จลาเซนบี้
อ๋อไอ้จอร์จจอร์จลูกพี่โน้ต
เออซีกันนะดิ เอ้าแล้วโกบอยไปเล่นเจมส์บอนด์ด้วยเหรอ
ไหน โอ้ยเหี้ย เล่นไอ้จอร์จไง
<laughs>
กูจะสนิทสนม
แต่ตอนที่แม่แม่มาสวิตตอนนั้นแม่ไปอะไร
อ่าไปอากุยโดมิดีอยู่ไหนอะอากุยโดมิดี
อ๋อคุยดูมือดีอุ้ยเขาก็ยังจำได้นะแม่มากับใครใช่ไหมถามใช่ไหม
Boyfriend
อ๋อบอย
เขามากับสุดที่รักในชีวิตของเขามีทายาทกันถึงสามคน
หนึ่ง อ๋อเขาเรียก
ป้าแตก
ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์ถ้าหากว่าใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าแคร์พี่ชายคนนี้กดติดตามเลยครับ
โอ้ได้เตรียมบอลนั้นเดี๋ยวดูดู
อุ้ยอุ้ยขอลายเซ็นได้ไหม
เฮ้ย
แม่ก็บอยปะ
เนี่ยลองแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เออ สวัสดีค่ะ Hi nice to meet you
Nice to meet you. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Nickynachat.
Nickynachat.
He's in toilet.
I go I go find
โอเคโอเค
Nickynachat.
ครับโอเจมบอล
Handsome.
เจมบอลเจมบอลแล้วกำลังเยี่ยวเลยกำลังฟิต ไอ้สัตว์ชุ่ม เยี่ยวหดเลยโคเชื่อไหมเยี่ยวหดเลยอ่ะ ผมก็ต้องฉี่
มาด้านนี้
กำลังฉี่พี่แกถือปืนขู่
เอ้พี่ก็
สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับโอเค nice to meet you
กลัวไหม
ไม่กลัวชอบ
น้องก้อยกลัวไหม
ไม่เลยค่ะชอบ
เจ๊สาวกลัวไหมครับ
ไม่กลัวเลยค่ะ
ยิ้มแก้มบานเลย เป็นไงบ้างครับคุณก้อยครับ
สวยมากเลยโก้
คุณก้อยนี่เวลาเขาเห็นอะไรแบบว่าว้าวๆนะเขาก็จะจับมือแม่เขาไปดูนะต่างกับคนคนนี้มากนะครับ
ตอนนี้เราอยู่
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่จี้มา
ผมมาแล้วคุณบอย
เฮ้ยกลัวไหม
แม่มาโอ้
คือที่เขาร้องโอ้โหนี่คือดูจากด้านล่างนะครับ เฮียคนต้องไม่มองว่ะต้องไม่มองอ่ะนะ
อุ้ยเฮียแม่
โอ้
Yeah, yeah, okay.
You know?
Okay. Don't shoot me.
Follow me.
Don't shoot me.
Yeah, I want I want the money in your bag.
You want? Okay.
What's in your bag?
อันนี้อันนี้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ
I have a
Please look scared.
Don't shoot me. Don't shoot me.
Oh, oh, okay.
เรากินข้าวที่ไหน
เดี๋ยวเขาพาไปข้างบนนะคุณบอย ตรงชิวทอนเนี่ย ตรงนี้ก็คือเรียกว่าเบิร์กเบิร์ก
เบิร์กหรือเบิร์น
ถ้าเบิร์กนี้ คือจริงๆอะผมก็อยากไปอยู่เมืองนอกนะ ผมเคยขอแม่ ก็อย่างที่บอกก็คือชีวิตผมก็คือผมไม่เรียนหนังสือใช่ไหมล่ะพอมห้าออกพอออกปุ๊บเราก็ต้องมีข้ออ้างไงตอนแรกเราก็บอกว่าอยากออกมาเพื่อเป็นโปรกอล์ฟถ้าออกเฉยๆไม่ได้ นี่คือเราตั้งเป้าหมายนะ
อันนี้คือเหตุผลของเรา
นี่คือข้ออ้างดีกว่า
ข้ออ้าง
ข้ออ้างให้แบบไม่โอเคที่เราจะลาออกจากโรงเรียนไอ้ช่วงแรกสองสามเดือนแรกอะผมก็ตื่นเช้าทุกวันเพื่อไปตีกอล์ฟนะเพื่อที่จะแบบว่าให้แม่ไม่ด่าเรา
หลังๆเกิดอะไรขึ้นทำไมรู้สึกเบื่อเหรอหรือว่าไง
ไปตีแล้วมันตกรอบตีแล้วตกรอบตกรอบตกรอบตลอดแล้วก็กลัวแม่เงินหมดมันก็ต้องมีข้ออ้างใหม่อีกตอนนั้นนิชคุณนิชคุณเขากำลังดังแล้วเขาก็โดนแมวมองเนี่ยไปเจอเขาที่อเมริกาแล้วแม่เนี่ยก็พูดเสมอว่าผมเนี่ยหน้าคล้ายนิชคุณ
กูอยากสัมภาษณ์แม่มันจัง
ในหัวแม่ก็ปิ๊งขึ้นมาเลยอะไอ้เหี้ยต้องไปอเมริกา
ต้องมาทางนี้แล้ว
ต้องไปอเมริกาก็เลยขอแม่ขอแม่ว่า
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่แม่ส่งผมมาเรียนอเมริกาหน่อย
โอ้โหมึงนี่คิดเป็นตุเป็นตะเลยเนาะ
จริงๆ อ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหมแม่
เนี่ยขนาดเต้นไม่เป็นน่ะ
เธอจะไปเดือนหน้าเนี่ย
ก็เธอรู้ว่าเธอไม่อยากไปมาตั้งแต่เจ็ด
ประกาศตรงนี้เลยเดือนหน้า
เดือนหน้าก้อย
ก้อยไม่อยู่เมืองไทยสองอาทิตย์
ใช่
สนั่น
ประกาศตรงนี้
ทุกคนคะถ้าใครที่จะช่วยดูแลพี่นิกกี้ก็ให้ได้หมดเลย
ก็ติดกล้องไงติด
ก็
แล้วมึงก้อยต้อง
กล้องไง
ติดกล้อง
ฟ้องกันนะเวลาเจอกูตามทองหล่อ
น้องก้อย กูบอกว่าฝัง จี พี เอส ตรงผิวหนังมันดีกว่าฝังเหมือนลูกหมา
ใช่เลย ใครมีเบาะแสอะไรน่าสนใจส่งมาทุกคนจะได้รับของรางวัลอย่างหนำใจ
เขาบอกว่า ไม่ใช่ที่เจอนั่นเลโอ สวยสู้ตึกใบหยกไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
วิวอะสู้ตึกใบหยกไม่ได้เออตึกใบหยกสวยกว่าที่เขายังอยู่ไทยไลฟ์ป่ะ
เหรอ เขาน่าจะออกไปแล้วมั้ง
โอ้โห
นั่งตรงๆ
เบามากใบหยก พี่กรณ์เขาจะพามากินข้าว
เราขึ้นมาบนยอดเขาชิวทอนเนี่ย
ยอดเขาชิวทอน
เดี๋ยวเรามาทานข้าวกัน
โอเค
ทัวร์เรานี่จัดมาทานข้าวข้างบนบนยอดเขาเลยนะ
มีอะไรเผ็ดๆอยากกินมีอะไรเผ็ดๆไหมอยากกินอะไรเผ็ด
อ่ะมีมีพริกเตรียมพริกมาให้
ๆเอาไหมเออ
คุณนิกกี้นะคะเขาเป็นคนแบบว่าพูดตรงๆไม่ไม่ไม่ละมุนละม่อมมาโกเวลาทำอะไรก็สมมติว่าของติดก็กระชากงอนหนวดก็แบบโอ๊ยเฮ้ยเธอเขาโดนยิงอะ
อืม
กับยิงซ้ำไม่ตายนะเถอะ
โอ๊ย
ตายแล้ว
นี่
เขามอง
คลิปเนี่ย
ให้ฉันหอมแก้ม
คลิปเนี่ย
อย่า
อากาศหนาวๆ
ฟังโกก่อน
คลิป
ให้ฉันหอมแก้มเธอหน่อยได้ไหม
ฟังโกก่อน
ทำไหมเธอชอบหนวดของฉันไหม
คลิปเนี่ย
เธอชอบหนวดของฉันไหม
ฉันชอบหนวดของเธอแต่ว่าเธอแต่ว่าเธอ
ชอบไหมรออยู่แม่ผมรออยู่ผมเก่งคอรอแล้วแม่
อะไรลูกฉันเนี่ยเออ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 เห็นไหมแม่นี่แหละคนที่ปกป้องฉัน
นี่
ระแวงอย่างเดียวระแวงแหวนแก แต่มีแหวนแล้วเข้าหลังแหวนแล้วก็กูคิ้วแตกแน่
<laughs> ไม่จะบอกว่าคนนั่นแหละคุณนิกกี้เขาเป็นคนที่แบบทำอะไรค่อนข้างแบบรุนแรงแบบ
อืม
มันเป็นผู้ชายง่ายๆกับบอยก็คือผมเวลาอาบน้ำด้วยต้องโกนหนวดทุกวัน
อ่า
ใช่เป็นคน
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่โกนวันหนึ่งเนี่ยก็คือหนวดมันจะขึ้นแล้วแต่ก้อยเขาชอบให้ผมมีหนวด
ไง
จริงๆคือ
ทำไมน้องก้อยเออเพราะอะไร
หนูชอบหลายแบบคือสมมติว่ามีหนวดเนี่ยจะเป็นทางนายหัวดูเข้มๆหน่อยนายหัว
ไหนหัวไหนหัวดูเข้มเข้ม
พูดพูดได้ดิ
อะไรจะพ้น
เออมันจะดูแบบว่า
เออ
หมายฉันจะห้อมจะที่
เข้มๆหน่อยแต่ว่าแต่พอโกนเนี่ยเขาก็จะดูเกาหลีขึ้นมีความแบบโอปป้าขึ้น
อืม
เขาไม่
ไอ้เหี้ยอวยกันสองคน
เขาอะ โกบอยคือเขาเป็นงี้เขาอะจะชมผมตลอดแล้วเขาบอกว่าอุ้ยดีจังเลยได้มีแฟนหลายแบบ
อวยมาก
เขาชม
แต่พอติดอย่างนี้ก็ดูเป็นแบบว่าเฮ้ยพวกแบบเออเกเรเกเร
เกเรเกเรหน่อยเออครับ
ที่ติดหลายคนเนี่ยคิดว่าแบบล้มคางแตกหรือมีเรื่องอะไรไม่ใช่นะ
ใช่ แต่จริงๆคืออะไรบอกไป
ไปซื้อที่โกนหนวดถูกๆอ่ะผมชอบซื้อแบบยี่สิบสามสิบบาทอ่ะแล้ว
ใช่
ใช่
ก็ไปแล้วผมอ่ะเวลาโกนหนวดอ่ะเป็นคนไม่มองกระจกเลย
เออ เออ
แล้วบางทีอ่ะไม่ต้องมีที่โกนอะไรกูโกนโกนโกนแล้วกลายเป็นแผลแล้วแพ้
เอาเลย
ช่วยไง
บางทีบวมแบบแดงเลือดออกเลือดออกทุกวัน
เออ
แต่ว่าปัญหานี้แก้แล้วเพราะว่าฉันเตรียมสิ่งนี้มาให้เธอจ้ะใส่ไว้ในกระเป๋าเธอ
เอ้ย
ซื้อให้ซื้อให้ เป็นยังไงจ๊ะสุดที่รัก
นี่ นี่คือ Philips เอส หนึ่งพัน
อ่า
เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
บางคนเรียกว่า Philips ซีรีส์หนึ่งพันหรือว่าซีรีส์โอ้ยดูโกหัวมันจะมีสามหัวใช่ไหมน้องก้อย
ซีรีส์ ใช่ค่ะมันมีสามหัวแบบนี้ข้อแรกเลยคือพกพาสามารถแบบว่าพกไปไหนก็ได้จริงๆที่สำคัญเรื่องหนวดเนี่ยคือหนูจะชอบให้เขาเป็นพี่บ่าวเนี่ยแต่ถ้าสมมติในลองหอม
พี่บ่าวพี่บ่าวหรือว่าเดวิดเบคแฮม
เดวิดเว้ย
คุณชอบไหมแบบว่าแบบ
ว้าย
ลูกก้อยดิทิกกี้เดี๋ยวหน้ามันเสีย
ว้าย ว้ายหนูได้หมดแต่จริงๆแล้วว่าการที่มันเป็น
ทำ
เขาชอบเขาชอบ
ตอบางที
เออ
เขาชอบหมด
มันเกิดการระคายเคืองได้นะ
เออ
เออ
บางทีมันมาแบบถูถูหน้า
คือเขาเรียกว่า
นี่เขายืนมองอะ
คือ ลูกสาวแม่เนี่ยกอดผมหอมผมทุกวันเลยอะ
จริงเหรอ
นี่ จริงนี่นะ
จริงๆแล้วก้อย
แม่เล่นละครไอ้นี่อยู่ปะเนี่ย
ก้อยแล้วก้อยก้อยจะบอกว่าอย่าให้แม่เห็นนะตอนที่หนูกอดพี่เดี๋ยวแม่รู้ว่าหนูบ้าผู้ชาย
กูก็เห็นจอทั้งคลิปอ่ะ
น้องก้อยอาจจะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่แต่พ่อผมอะเขาชอบไว้เขาอะแล้วมาหอมผมผมโคตรเกลียดเลยเพราะว่าตอมันจักจี้หน้าเอางี้หนูโกนให้เราได้ไหม
อ๋อ
ได้รู้ไหมว่าอันนี้จริงๆก็คือโกนเองก็ได้นะคะแต่หรือว่าให้คนที่คุณรักโกนให้ก็ได้เช่นกัน
เขาเรียกว่าอย่าให้ตอเนี่ยยังไงนะอย่า
มัน
อย่าให้ตอมาขั้นกลางระหว่างคุณกับคนรักค่ะ
ย้ายตอ
รุ่นอะไรอะครับ
เอส หนึ่งพัน นะคะซีรีส์ หนึ่งพัน
ฟิลิป
ข้างในเนี่ยครับบอกว่าประกอบไปด้วยมีดนะมีดเล็กๆนะยี่สิบเจ็ดชิ้น
โอ้โห
ใช้ยาวๆก้อยซื้อให้วันนี้นะสองปีใช้ไปเลย
อยู่กันไปยาวๆ
คือคือไม่ต้องเปลี่ยนใบเลย
แล้วผมมันเป็นคนที่ชอบโกนหนวดตอนอาบน้ำรุ่นเนี้ย Philips ซีรีส์หนึ่งพันนะโกนหนวดตอนอาบน้ำได้
ใช่
โอ้โหดีจัง
หนูหนูโกนหน่อยไหม
เดี๋ยวโกนไปโกนให้ไปเข้าห้องน้ำดีๆเดี๋ยวไปโกน
นี่ตรงนี้เลยเออ
เอาเราตรงนี้ได้เลย
โอ้เท่อะ
นี่เลยแล้วโกนมันสะอาดครับเพราะว่าหนวดเขาจะเก็บไว้ไม่ออกมาข้างนอก
ครับ อืมขออนุญาตนะ
อ๋อ
เออ
ขอดูหนวดคุณนิกกี้นิดนึงเห็นไหม
พอนี่ก่อน
เออเอาแผล
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนโกไลท์นะผมเขิน เอฟ ซี มากมีหลายคนอ่ะคิดว่าแบบว่าผมล้มแล้วคางแตกอันนั้นอันนั้นคือเท่เลยแต่ผมไม่กล้าบอก
อืม
เอฟ ซี ว่าโดนมีดโกนหนวดบาด
โกนหนวด ดึงเลยทีเดียวเลยดึงทีเดียวเลยปื๊ดเลยเออ
โอ้ย ผมแม่ก็บอยดีใจจริงๆนะที่มีเขาเป็นแฟนนะเพราะผมรู้สึกว่าเวลาเขามองผมมองด้วยสายตาที่แบบว่ารักมาก
แล้วหนูแล้วเมื่อวานน่ะคือหนูชอบมองเขานะโกแล้วหนูก็มองเขาด้วยความ
แม่มองนะแม่มองนะนะ
เนี่ยเห็นไหมแม่ หนูรักแม่ที่สุดหนูรักเขาด้วยหนูรักแม่ที่สุด
แม่มองกู
คนแรกอันดับแรก
แม่มองแม่มอง
หนูรักแม่ที่สุดในโลกบอกให้ฟังว่าเมื่อวานก็คือก็คือรักเขาทุกวันก็มองหน้าเขาแล้วอยู่ก็รักเขาด้วยแล้วหนูก็ปวดท้องไปด้วยหนูก็เออใช่
ปวดต้องขี้
เขาพูดต้องขี้
ปวดเออหนูก็บอกว่าเฮ้ยรักแบบรักเขาจังเลยเรามาปวดท้องจังเลย
เขาบอกว่ารักนะแต่หนูปวดท้องอ่ะ
เออ
ก็หันมาไปขี้ไปขี้ไปขี้ไป พูดอย่างเงี้ย
ไอสัตว์ไม่หวานเลย
ความอ่อนโยนคืออะไรอ่ะ
เอ้า
ความอ่อนโยนคืออะไร
ก็บอก ก็ปวดท้องอ่ะ แต่เนี้ยดีลอย่างหนึ่งเราไม่ต้องมีกระจกก็ได้โกบอยผมเป็นคนที่ชอบโกนหนวดแบบไม่มีกระจกอ่ะ
ทำได้เลย เธอลองโกนตรงนี้สิ
โอ้ยถูกเลย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
จะเอาแว่นให้มันใส่ไปเนี่ยเนี่ยผมอยากโกนหนวดแบบไม่มีกระจกผมก็นี่เลย
อันตะกี้หนูโกนให้แล้วนี่อุ้ยนี่เขาโกนเองเห็นไหมคะชิลมาก
เออ
แล้วไม่มีแบบว่ามาหล่นๆนะ
ไม่มีเลยเก็บ
อันนี้คือเขาเก็บให้เลยนะคะ
เก็บงานมาก
ไม่บาดเลย
ป้ามาแล้วพูดเกาหลีพูดเกาหลีหน่อย
โอป้ามาละ
กิมจิ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผม
คุยโกนให้โกบอยด้วยสิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ก็โกนหัวได้จริงๆไอ้พวกเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องการโกนหนวดที่ที่ที่สูงที่สุดนะครับคือเดี๋ยวเราจะไปตรงป้ายตรงจุดสูงสุดของที่นี่นะฮะ นี่เขาอยู่จุดสูงสุดนะ
เขาเขายืนดูว่าเธอ
เขายืนดูเลยเขายืนดูคนผมโกนหนวดใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เขายังไม่
ฝรั่งฝรั่งยังมองเลยดูเด้อเด้อขายฝรั่งขายต่อได้เลย
You can you can
You can
if you want ดีจังเลยต่อไปก็ไม่ต้องใช้แบบว่าเป็นเป็นแบบมีดละ
ดีมากเลยค่ะ ฝากด้วยนะ Philips เอส หนึ่งพัน นะคะ ซีรีส์ หนึ่งพัน นะคะเหมาะกับคุณผู้ชาย สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะจ๊ะ
เดี๋ยวว่าเป็นแฟนกันนะดูแลคือโกนให้แฟนก็ได้
ครับ
ขอบคุณน้องก้อยมากนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
พี่เหมือนโอป
แต่นี่ก็ ทีนี้ก็หอมได้แบบไม่เจ็บหน้าละไม่จุกกระดุยแล้ว
ผมนี่ไม่เคยหอมเขาเลยนะออกกล้องอะไม่เอา
ทำไมอะ
ไม่ไม่รู้อะ
ทำไมเขินเหรอ
ก็ไม่เขินหรอกแต่ว่าเดี๋ยวรอทีเดียวดีกว่า
งั้นหอมหน้าผากเลย
หอมหัว
แต่ถ้าคนอื่นมาเห็นไหม หอมยับเลย
ปืนไปไหนวะ
ปืนพี่กรณ์เราเก็บแล้วรู้ว่าจะต้องมีเรื่อง อ่ะโอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะจ้าวันนี้
นี่คือหนึ่งในฉากเจมส์บอนด์ภาคล่าสุดนะฮะ
ภาคภาคภาค
ปีสองพันสิบสองพันยี่สิบสอง
เฮ้ยอีเศร้า อาจารย์ห้อมเธอฮิตได้ไหมบรรยากาศดีๆพันนี้ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเธอเอาปืนไปปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยิงผมหลบ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันแมทริกแมทริกไอ้เหี้ยมึงเล่นเจมส์บอนด์อยู่
ตบแล้วน้องตบได้น้องตบปันปลื้อรอบได้ถูกแมท น้องก็ตอบคุณเล่นเจมส์บอนด์ไม่ใช่แมทริกโอ้โหแต่แท็กฟันฟันนี่ทริปอะระวังคนจะมาแบบเที่ยวไม่หยุดไม่หย่อนนะทัวร์แน่นเลยนะ
เหรอ
หยุดได้เศร้าบรรยากาศเน่าๆพันเนียนให้ฉันกอดเธอได้ไหมเฮ้ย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 
เฮ้ย
ไม่เข้า หอมเธอได้ไหม
นี่มันเจมส์บอนด์นะ
ฮะ เป็นไง
เขาให้หนูเล่นอะไรไม่รู้อ่ะ
มาตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วก็มันจะหมุนแบบว่าเห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาแต่มึนหัวนะมึนป้านะบอกมันหยุดได้ไหม
หมดสจริงเชียว
Tomorrow never die
นี่คือเรามาใน
Casino Royale
เป็นแบบอนุสาวรีย์เจมส์บอนด์เหรอ museum
พิพิธภัณฑ์
คุณว่าเคยดูเจมส์บอนด์ไหม
เคย
ภาคไหน
จำไม่ได้
แนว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  นี่คือเจมส์บอนด์นะโคตรเท่ว่ะโอ้ยเป็นสาวๆกูดูสาวๆดิ
อ๋อไอ้นี่ไงที่แบบหมุนหมุนเลยนิกกี้
เอาแล้วที่เราไปกินข้าว
ที่กินข้าวไงเออ
มาดูงี้แม่งดูแบบมีคุณค่าขึ้นมาเลยนะ
เออ
กลับไปนั่งใหม่
ไม่ไหวจะอ้วกแล้วไหม
แม่รู้ไหมว่าโกบอยบ้านผมอะอยู่ห่างจากโรงเรียนอะชั่วโมงกว่าแม่ต้องขับรถที่ติดแก๊สนะ
อ่า
เมื่อก่อนวอลโว่ติดแก๊สรุ่นเก่าเลย
เพราะว่าน้ำมันมันแพง
ติดแก๊ส
ซุปเปอร์คาร์ติดแก๊ส
ติดแก๊สแม่รู้ไหมว่าแม่แม่ขับชั่วโมงกว่าแม่มาส่งถึงปุ๊บพอรถแม่ออกอะนิกกี้กับเมาเดินเข้าร้านเกมเลย
จริงเหรอนี่เพิ่งรู้นะไม่ไปเรียนหนังสือเหรอ
เรียนแค่ช่วงแรก
แล้วตอนบ่ายอะ
แล้วเข้าร้านเกมตลอดเลยเพราะแม่มา
แปลว่าเธอรู้ว่าแม่จะไปรับ
ใช่ก็ออกจากร้านเกมมาแล้วก็มารอ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆอะถ้าเกิดเป็นเด็กนะมีอะไรนะต้องคุยกับพ่อแม่หมดนะอย่าไปปิดบังอะไรพ่อแม่นะให้คุยกันเหมือนเพื่อน
แต่จริงมีปัญหานะ
แอบชักว่าวอ่ะ
ก็ต้องพูดกับพ่อแม่เลย
ไม่ไม่
แต่ว่าพ่อแม่ก็ต้องเข้าใจเด็กด้วยนะไม่ใช่ไปไปตีเขาอะไม่เอานะ
โกบอยจริงๆแล้วเขาก็เล่าทุกเรื่องนะ
อ่า
นี่คือที่ เอฟ ซี ดูอยู่เนี่ยคือเห็นแดดอย่างเงี้ยอากาศหนาวมาก
หนาวนะครับ
มันก็เลยทำให้เราดำไงเพราะว่าเราแบบไม่รู้สึกว่าแดดมันร้อนเราก็เดินได้เรื่อยๆ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนนะจ๊ะ
โอ้ยร้อนจังเลยอะร้อนอะร้อนจังเลยอะ
เกิดอะไรขึ้น
รถไฟ
โอ้เหรอขึ้นไปเถอะ
โอ้นั่งนั่งแล้วตะกิดตะกิดว่ะอันเนี้ย
ตะกิดยังไง
มันมีราง
เหรอ
รางสังเฮา
มีรางสังหรณ์นี่ผมกับน้องก้อยไม่เคยขึ้นรถไฟด้วยกันเลยมั้งเคยไหมไม่เคยอะ ไม่เคย
แล้วนิกกี้แล้วนิกกี้ขึ้นรถไฟใคร
ครั้งแรก ไม่ใช่ไอ้ไอ้ที่เคยมา
ทำไมเป็นคนชอบชงหนีวะ
เคยมารถไฟขึ้นจุงฟาวมากับพี่พุทธครั้งแรกมากับดีเจพุทธ มากับดีเจพุทธกับผู้หญิงนะทั้งชีวิตนะไม่เคยนั่งกับใครเลยเขาเนี่ยคนแรกเลย
รู้สึกภูมิใจไหมคุณก้อย
โกหกหรือเปล่า
เฉพาะสวิตนะไม่ได้นับฝรั่งเศสไม่ได้นับอังกฤษ แบบรถไฟอย่างเงี้ยแล้วนั่งจากเขาลงข้างล่างกี่บาทถ้าเต็มเป็นคนคนละกี่บาท
ประมาณเกือบยี่สิบสวิตฟรัง
หกร้อยเจ็ดร้อย เป็นวันแรกที่เรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสจริงคือเมื่อคืนนี้ก็นอนที่ฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าโรงแรมก็ประมาณนึงนะไม่ค่อยมีอะไรน่าถ่ายก็เราก็มาถ่ายวันนี้เพราะเขาบอกว่าเขาจะพามาเมืองชายแดนนะครับระหว่างฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์ถ้าเกิดเมืองเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือรับสายหน่อย
คือ
call มา
call มา
ใช่
call มา
น่ารัก
น่ารักวันนี้แต่งตัวน่ารักมาก
หน้าเหมือนเอ่อน้องผักผสมซูซี่เบย์เลยอะ
แต่คนอะไรไม่รู้ว่าบ้ามีพกต้องทีต้องสองกระเป๋า
ดีไซน์ค่ะ
อ๋อดีไซน์แหม
ดีไซน์เป็นแบบใหม่
เคยจริงเลย
ต้องซื้อเป๋าใหม่ให้โกบอยแล้วมั้งทริปนี้น้องก้อย
ไม่ต้องละนี่นี่คุณแจ็คแฟนฉันให้ผมมาวันเกิดขอบคุณคุณแจ็คด้วย
เดี๋ยวคลิปหน้าเลือกให้โกบอยเลือกกระเป๋าใบหนึ่ง
ขอเทสลาดีกว่าเทสลาคันนึงวันเกิด
ก็ได้ เอาไหมล่ะเอางี้ดีกว่ายื่นหมูยื่นแมวเอาไหมงบสามล้านแล้วก็ซื้อแล้วมาเซอร์ไพรส์กันเลยเอาเปล่า
ไม่กูไม่มีคาร์ดแบบนั้นเดี๋ยวกูซื้อไปแล้วมึงจะไม่มึงจะไม่สบายใจ
ก็ขายไง
อี
คนฝรั่งเศสเขาก็ไม่ไม่ชอบเสียงดังนะเพราะว่าตอนผมเสียงดังแม่งหนวกหูไม่ทำอะไร
เหรอ
ผมเจอเมื่อเช้าผมเรียกโก้โก้ นี่ไม่รู้แม่เขาเขาเขารู้ป่ะเนี่ย
ทำไมอะ
มันเกิดสปอยเมาให้เงินเป็นแสนนะรู้ป่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวกลับไปถามมันเลย
บ้าไม่ได้ไปดูคลิปเลยเหรอไม่ได้กดติดตามเหรอ
เลยจริงๆเงินสดอ่ะ
เขาไว้ในในเค้ก
เออ
แสนหนึ่ง
ยังไงมั่งรู้สึกไงมั่ง
จะรู้สึกอะไรแล้ว
ฮะ
ไม่รู้สึกอะไรล่ะโกบอยนะ
อ่ะแล้วแม่ได้ได้ได้ไหมจากเมาเมาเมาให้
เมาให้แม่เท่าไหร่
วันเกิด
เคยไหม
ไม่เคย
อ้าวนิกกี้ให้เป็นล้านไหม
ใช่
อ่า
เออแล้วมามาจุกจิกอะไรกับนิกกี้ตลอดแม่
ไอ้เมาลูกรักทำไมไอ้เมาเพิ่งให้สปอยเป็นแสนเลยนะ
เออเดี๋ยวไปถาม
ไม่ต้องถาม
พี่ชายคนโตก็ให้นาฬิกาโรเล็กแฟน
เนี่ย
ยังไม่ได้เลย
เคยเคยให้แม่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่านิกกี้ซื้อให้ไหมอ่าไอ้เมาให้ไหมแม่
ให้
ให้อะไร
รถไงหุ้นกับนิกกี้
พูดกันนิกกี้เอาลูกนิกกี้
เมามันหุ้นหมดแหละอะไรที่แม่เมามันหุ้นหมดแหละ
แต่คลิปคลิปให้แสนนึงก็ให้แสนนึง
ไม่ได้ว่าอะไร
ทำไมเอาไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
แกล้งชอบแกล้งแม่เราจะมาเล่นริวกันนะครับโดยที่โกบอยจะเป็นคนให้สัญญาณเพราะว่าผมมันเล่นไม่เป็นเลย
ครับ
ไปขวาก่อนนะ
ตามปึ๊บ
อะไรกูผิดอีกแล้ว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 
กูบังคับกูบังคับ ลูกหูกูแว่ว่ายสัตว์
ผมว่าชอบโกอ่ะ
เออ
ผมถามให้เลย
อ่ะสามคนเนี่ยต้องมีใครชอบกูแหละ
ผมว่าชอบโกบอย
เอาอายเขาไปเถอะ
ชอบโกบอยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับประสบประสบความสำเร็จไหมเออเออเออ
กินกิน
กรีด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 
กินทำไมอ่ะ
นี่ขนาดแฟนกูอยู่ทั้งเนี่ยเป็นไงล่ะบายบายล้มเลยไหมเมื่อกี้
ล้มกิ้งเลย
บายบายล้มเลยเป็นไงโอ้โห
ของก็แรง
เดี๋ยวกูก็บินไปโซ
ของก็แรงของก็แรง
นี่ถึงเว้ย
มันมีความสุขเว้ย
สาวอ่ะ
เขาตามันเป็นประกายมากปกติเล่นด่านแบบนี้แต่ตาเป็นประกายมาก
โอ้ยชั่ว
อ้อรอนะคำนุ้ย
คำนุ้ยเลย
เขาเรียกว่าพวกคำนุ้ยอ้อรอ
มีกล้องไงมีกล้อง
ใครพวกไข่นุ้ยทำนุ้ยแน่แน่แน่แม่จ๋าเมื่อกี้หมั่นไส้มากแม่อยากจำแม่
เราเราเรา
ไม่ไม่ไม่เล่าให้แม่นิกกี้เขาเท่านั้นแหละเขาเข้าข้างลูก
มาแล้วมาแล้วมาเฟียมาแล้ว
นี่เล่าวันนี้ดีกว่านี่มาเฟียจริง
ไอ้ตานี่มาอ้อล้อหันไปบกมือผู้ยิงเป็นลม
จริงเหรอ
ลงไปเลย
แล้วทำไมไม่ไปคลองอ่ะ
เอาไปเขาไม่ได้แม่เดี๋ยวอยู่นี่
เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วอย่าไปทางแม่นิกกี้โกบอกแล้ว
แม่จะรักอย่างนี้เรา
วันนี้ไม่ต้องพูดเรื่องโรเล็กแล้ว
ไม่วันนั้นเขาอ่อย
เอออย่างไงแม่
เขาอ่อยเขารู้ว่าลูกจะไปนั่นไง
แต่เรื่องมันเป็นยังไง
นี่ถ่ายยูทูบเลย
ถ่ายรูปแล้วมีความสุขมากตรงที่เป็นมาริโอ
อ๋อเหรอ
หน้าที่ว่าเป็นมาริโอ
มาริโอในเกม
อะไร
ไปทางเก็บเห็ดไปแล้ว
อะไร
เกมมาริโอไง
เจ๋งมากอ่ะคนไทยหมดเลยสิบกว่าคนเก่งมากนะ
ดูแลปกครองกันไอ้นี่คือเป็นเป็นประเทศไทยเลย
แยกมาเป็นรัฐอร่อยนะโกบอยโกบอยถามหน่อยเวลาโกมาร้านอาหารบางเมืองนอกเนี่ยชอบกินอาหารฝรั่งหรือชอบกินอาหารไทย
ผมอยากกินอาหารไทยมากกว่า
ใช่เพราะว่าคิดถึงบ้าน
ผมมีความรู้สึกอย่างแรกเลยถูกปากอย่างที่สองเลยอยากเจอคนไทยเรามีความรู้สึกว่า
เจอพวก
เอออยากเจอบ้านเออ แม่อยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดกระบี่จ้ะ
กระบี่ได้ได้ไหม
ได้ไม่ได้
นี่คนนี้คนละน้องนี่คนละน้อง
คนละน้องนะ
มีโอกาสมาฝรั่งเศสก็มาร้านเมืองไทยได้
ได้แล้ว
ถ้ามาเมืองคอมา
คอมา
คอมาต้องมาร้านเมืองไทยนะครับ
เออ
เอาแล้ว
ฉันกล้าหอมเธอต่อหน้าคนสิบยี่สิบคน
หยุด นะโกบอย
สดๆเลยนะครับระหว่างกินข้าวอยู่เนี่ยมีคน ดี เอ็ม มาหาผมส่งรูปพี่ชายสุดที่รักของผมมาให้โต้งคลองเตย ผมไม่อยู่นั่งร้องไห้อยู่ร้านเหล้า
ร้องไห้ไหมร้องไห้หาพ่อ
เขาบอกว่าโต้งผิดหวังตอนนี้
ผิดหวังเรื่อง
เรื่องความรัก
ทะเลาะกับเมีย
ไม่รู้งอแงโต้งมึงอะ
ก็ปล่อยวางมึงเถอะมึงไม่ต้องไปรู้ทุกเรื่องบ้างก็ได้ไหม
ก็ต้องโทรหา
อย่าบอกนะ
ก็เขาบอกว่าอย่าบอกนะคะว่าใครบอกแต่เราพูด เอฟ ซี
เขาบอกว่าอย่าบอกนะคะเพราะเขาจะรู้เลยว่ามา
ไม่ใช่พอเรื่องออนเป็นเนี้ยโต้งมันก็เตะเมียมันที่คงหักแล้วแล้วมันก็ดีกันแล้ว ก็เลยมาพูดได้ พูดได้ โอ้โหทำไมตาดูเศร้าๆวะต้นคลองเตยเป็นไรวะเนี่ย
นี่
ทำไมตาดูเศร้าๆวะต้นคลองเตยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห
ตาแดงด้วยนะตาแดงเหมือนร้องไห้อะ
ตาแดงอ่ะทำไมอ่ะพี่โต้ง
เมาอยู่ครับเมาอยู่ครับ
เหรอ อ๋อโอเคแล้วเป็นไงบ้างมีความสุขไหม happy
ไม่เป็นไงก็นั่งกินอยู่ที่บ้านครับ
แต่เมื่อวานมีคนลือกันนะว่าแถวคลองเตยอ่ะเห็นคนดังอะโต้งคลองเตยเดินร้องไห้อ่ะมีคนลือกันนะ
ร้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่โต้งคลองเตยคนลือว่าแบบน้ำตาไหลอ่ะ
คิดถึงน้องครับ
ตาเศร้าตาเศร้าโต้งเตย ชีวิตคาสโนว่าไง อย่าร้องดิพี่โต้งไม่เอา มีคน ดี เอ็ม มาในเพจโกบอยไงบอกว่าฝากดูแลจิตใจโต้งคลองเตยหน่อยที่คนเห็นน้ำตาซึมที่ร้านเหล้าไง
เกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ดูก็ดูดู
พี่โต้งสวัสดีค่ะ
โต้งคลองเตยไม่ไปครับไม่ไปครับอย่างมะม่วงเนี่ยอะไร นี่ไม่ แล้วถ้าฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำดวนล่ะ
เห็นแสงลำไรอ่ะ
ลำไรไง
หน้านิ่งนะหน้านิ่ง
โอ้ทุกทีจะแบบสนุกกว่านี้นะ
ใช่
เต็มสิบตอนนี้ happy เท่าไหร่ เขาว่าเขา
คนคนคนนี้เขาคุยไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
เห็นว่าเมื่อกี้จะจะร้องแล้ว
ปากแข็ง
น้องจะร้องไห้จริงนะดูเป็นตัวอย่างนี่คือเขาเรียกว่าชีวิตของผู้ชายที่
มีสองโลก
เจ้าชู้แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้ชีวิตแบบสุขสบายสบายใจฝากมือถือไว้กับแฟนได้ให้เขา
แบบเนี้ยแบบไม่ดี อ่า
login ได้ให้เขาล็อกให้เขา login ได้อะไรเงี้ยก็ต้องทำตัวเหมือนผมแต่คนกลับมองว่ามีลายเป็นเสือเป็นคนกระล่อนไปซะงั้นทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมีแต่ความรัก
ความ
ให้มอบให้กับก้อย
เอามือถือขึ้นมาสิ
ไมตรีดี
เอ็กพอถ้าเกิดคนเจ้าชู้นี่ก็คือมีแต่ผู้หญิงนะอะไรนะมีแต่ฟุตบอลนะ
แล้วนะ หนึ่งสองแล้วนะสามสี่
มีแต่ฟุตบอลนะพีพีบิวกินนะเพราะผมชอบคู่จิ้นไงผมนี่ เอฟ ซี นะโอ้โหแล้วมันเด้งขึ้นมาเพราะอะไรตามแฟน
อืม
เราเหมือนกับแฟนคลับคนนึงอะ
น้องก้อยเรื่องราวอ่ะเขามีแต่รถตลอด
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วปารีส
โอ้ย อ่า
แปดชั่วโมงอะ
นั่งรถมาแปดชั่วโมงครับเพราะว่าตามกฎหมายของเมืองนอกเนี่ยรถทัวร์เวลาขับสองสามชั่วโมงเนี่ยเขาต้องพักสิบ
ต้องพักซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
เมืองไทยอ่ะควรจะเอาไปใช้นะกฎหมายแบบนี้นะ
คนขับไม่ล้าเกินได้ดู
เออ
เออ
รถได้เช็ครถรถมันติดมันเลยแปดชั่วโมงค้าแข็งไปหมดแล้ว
อืม
แต่สำคัญที่สุดเลยก็บอยมาปารีสเนี่ยอะไรรู้ไหม
ครับแล้ว อืมครับ
อะไรอ่ะ
หนวดขึ้นนะสิ
ฮะอีกแล้ว
คือเป็นคนที่หนวดขึ้นเร็วมาก
หนวดขึ้นนะสิดูสิ
ขึ้นอีกแล้ว
คือข้ามประเทศปุ๊บหนวดมาเลย
โอ้โห นี่หนวดมาเลย
นี่เขาบอกกันนะ
ดูแลหน่อยสุดที่รักบองจู
พูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหมได้ข่าวว่ามาปารีสบ่อยมาก
ได้พูดได้ซีดานนี่อองรีนี่แน่
เออ ไอ้นั่น
ป๊อกปะ
<laughs>
มามาโกนหนวดมาโกนหนวดกลางปารีส
มัน คุณมา
คือเราโกนหนวดบนเขาเรียกว่าเอ่อสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วแล้วมาโกนอีกทีที่ปารีสนี่วันเดียวโกนดิ
อืม
แต่เป็นคนขึ้นเร็วจริงเนาะ
คิด
อย่างงี้ไงได้ไหม
ฉันก็เป็นแฟนเธอเธออยากจะทำให้ฉันขี้เหร่ก็เรื่องของเธอแล้วกัน
อุ้ยฉันชอบฉันอยากให้เธอฉันอยากให้เธอตัวอ้วนๆ
ฉันไม่ได้ว่าเลย แต่ถ้าเกิดแต่แต่ถ้าเกิดเธอมาเธอมาโกนหัวฉันนะฉัน bye bye แล้วผู้หญิงก็จะไม่เป็นลมแล้วนะเธอคิดดูดีๆ
ก็ไม่อุ้ยดีเลยอะ
เดี๋ยวมึงพูดดีๆนะคิดแป๊บเดียวเองนะ
ผู้ชายนะซื้อพกติดไว้นะครับ Philips Series หนึ่งพันหรือว่า Philips เอส หนึ่งพันเนี่ย
ครับ
อันนี้ที่โกนหนวดเนี่ยดีมากก็ถ้าเกิดเราแบบไม่อยากโกนเองเราก็ให้แฟนอะโกนให้แบบเนี้ยรู้สึกแบบเขาใส่ใจว่ะแล้วเขาโกนเนี้ย
อืม ใช่แล้วดูดิเขาอ่อนโยนนะสังเกตนะเวลาอรัชพรเขาเขาโกนเนี่ยคุณเขาเม้มปากเดิม
มัน
มันมัน
เขาลุ้น
เคี้ยวมันเคี้ยว
กลัวมันกลัวกลัว
ลึกๆกับมันไส้ผมมันเคี้ยวเชื่อผมเถอะ
มันไส้มาก
มันซีโซ
แต่นี่มันเด็ก spoil นะกูบอยแต่เนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่เขาชอบ
เด็ก spoil คืออะไร
เด็ก spoil ม
spoil
เด็ก
เขาชอบ
าก
spoil คืออะไร
spoil
อย่าให้ฉันเมา
เด็ก
คนจะให้กินนั่นไม่กินกูจะกินนี่เขาจะให้ไปนู่นกูไม่ไปกูจะไปนี่เอ้
เออ อ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ยเด็ก spoil
เคยมาเมื่อก่อนต้นหอมมาเคยจ้างผมมาทริปอะ
กูนึกว่าลูกคนเล็ก
เออเออเล่าให้ฟังหน่อยดิ
คนกลาง
ต้นหอมมาเคยจ้างผมมาทริปเมื่อก่อนจ้างมาดูแลลูกค้าเขาอะ
เออยังไง เออ
พอถึงปารีสอะให้ลูกค้ากินข้าวใช่ไหมผมไม่กินข้าวลูกค้าก็เลยผมทิ้งเลยสมัยก่อนอะต้นหอมให้ตังค์ดีใจมากต้นหอมเคยจ้างผมมานะเออ
เอ้า เหรอเหรอ
แล้วหลังจากนั้นพี่ต้นหอมเคยจ้างอีกไหม
มาดูแลลูกค้าเขาอะ ไม่จ้างอีกเลย
เออ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ เอฟซี
ครับ
ทุกคนนะครับ Philips Series หนึ่งพัน
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นที่โกนหนวดที่ดีมากนะครับ มีหัวสามหัวแบบนี้
เออ อ่า
ข้างในมีใบมีด ยี่สิบเจ็ด ชิ้น โกนได้แม้กระทั่งตอนอาบน้ำแม้ฝรั่งยังมองเอ
งงอ่ะ
อปกติฝรั่งไม่มองนะกูโกนหนวดฝรั่งมอง
ไม่ใช่หรอกมึงพูดอย่างกับโทรโข่งไอ้ที่มาเมื่อกี้
ใช่ เสียงดังมากในปารีส
เป็นอ่ะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับน้องก้อยเส้นถนนเส้นอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่รู้เลย
กลางเมืองเลย
กลางเมืองเลย
แต่ว่าตรงข้ามนั้นคือโบสถ์อะไรสักอย่าง
นอตเตอร์ดัมสมัยก่อนเนี่ยที่ผมมาเนี่ยคนก็จะชอบช็อปตรงชองเซลิเซ่เป็นประตูชัยพ่อกับแม่ผมเคยมาถ่ายรูปกันสมัยจีบกันสมัยก่อน
อ๋อเหรอเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผ่านประตูนี้คือจะรักกันตราบชั่วนิรันดร์
เออแต่ผมว่า ก็ใช่
เอามึงเอาน้องก้อยไปดิกล้าจริงปะล่ะ
แต่พ่อแม่ พ่อแม่แม่จำไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว
ก็นิ
นะ
ไปแล้ว
รันดร์ไง
ถ้าเกิดมีมีโอกาสไปจะไปถ่ายรูปกับแม่หน่อยเหมือนเราเป็นตัวแทนพ่อนะดูแลเขาแทนพ่อสำหรับผมนะผมว่าคนที่จะโดนจิกเยอะที่สุดนะ
ประตูชัย อ่าอุ้ยน่ารักจังเลย อืม
ปารีสนี่แหละ
จริงเหรอ
อันตรายสุด
เขาบอกว่าเขาบอกว่าชอบมาเนียนๆเป็นแบบว่าคุยถามทางอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวนะ เออเออเออ
เราก็ต้องไม่ยุ่งแล้วก็ระวังกระเป๋าให้ดีเพราะเร็วมาก
แต่น้อง
ว้ายพี่พี่ผมที่สุดเลย
อยู่กับฉันฉันจะกลัวอะไรแล้ว
ดูจริง
ไปไปคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเร็ว
แล้วก็แชร์กด subscribe ช่อง Nickynachat ด้วยนะคะช่องก้อยนัตตี้ดีแล้วก็ช่องโกบอยครัชนะคะ
เห็นไหมขี้กลัว เธอมันต้องมีคนเธอมันต้องมีคนอกสามศอกอย่างฉันคอยดูแลเพราะไม่งั้นคนอย่างเธอใช้ชีวิตอยู่ในโลกโหดร้ายอันนี้ไม่ได้หรอก
โอเค
แกล่ะมันยังไม่คุยเรื่องหรอ
มีไลค์ บี ทีเอส
Uh,
again
she she, she like a B T S.
ฮะ
B T S.
What What's the name?
บิสเนส
B T S is uh,
What is the name?
จองกุ๊ก
Korean
Yeah, yeah, I know.
จองกุ๊ก
top. Yes, uh, Korean.
จองกุ๊ก
Yes, yes, yes.
Thank you. Nice to meet you. What your name?
Hasan.
Asa Asa.
Yes.
My name is Nikki.
Nikki.
Nikki Nikki Nikki.
Nikki.
We
YouTuber.
we are YouTuber. She is a superstar in Thailand.
No, no.
No, no. You was there?
<laughs>
Yeah,
Okay.
like a Jennie Blackpink in Thailand.
Okay. I, I don't know, but my uh, daughter, she she like uh, B T S.
Ah, B T S. Ah.
อ๋ อเขาชอบวง
Thank you, thank you. มีนะหลายนี่มันเขาบอกมา บี ที เอส
เขาหมายถึงรถไฟหรือเปล่า
ถึงว่าทำไมไปไปแล้วเป็นลม
เออทำไมทำไม
นึกว่าเขาเป็น บี ที เอส